เพื่อ คำถามพ่วงจะมาคำว่าเพื่อครับเพื่อให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ มันจำเป็นจะต้องมีการออกเสียงเลือกนายกโดยการที่ต้องผ่านรัฐสภา ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แค่นี้ครับคนทั่วไปอย่างเราอ่านบางทีแรกๆยังงงอะไรวะ What is this thing หรือมันเกิดอะไรขึ้นก็ผ่านๆไปสุดท้ายครับปัจจุบันนี้เห็นไหมครับปัญหาเกิดขึ้นมากมายถ้าเราไม่มีคำถามพ่วงแบบนี้ วันนี้ไม่แน่พิธาอาจจะเป็นนายกแล้วก็ได้นี่คือสิ่งที่เรากำลังเจออยู่นะครับเองก็อยากจะให้มันง่าย จัดการได้เข้าถึงได้โดยพี่น้องประชาชนครับและ สุดท้ายนี้ครับ จบเลยครับสุดท้ายนี้ขออนุญาตสรุปว่าการทำประชามติ คือการคืนสิทธิ์ คืนเสียงให้กับประชาชน ไม่ใช่เป็นการมาชุบตัวให้กับพวกอำนาจนิยมอีกต่อไป ขอบพระคุณครับ respect ครับพี่ไปเรื่องพรบที่เกี่ยวข้อง กับการออกเสียงประชามติไปแล้ว อย่างต่ำนี่จะรอบสองรอบนะครับคราวที่แล้วก็เป็นโมเดลโหวต หรือ referendum คราวนี้ก็มาอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเอาให้ง่ายๆ เพื่อที่จะมายืนยันนะครับว่าวันนี้เราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นแบบง่ายๆ และเราก็จะเน้นคำว่า single majority ซึ่งก็แปลว่าระบบการออกเสียงนะครับประชาธิปไตยที่แบบง่ายๆเขาก็แปลไว้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เราเน้นคำว่า single single แปลว่าหนึ่งครั้ง วันนี้เอาเอกขออนุญาตมาในโมเดล one O N E one แปลว่าหนึ่งหรือเน้นย้ำอีกครั้งว่าขอแค่ครั้งเดียวหรือครั้งเดียวจบวิธีการครับ one มาจากอะไรครับ O ตัวแรกครับท่านประธาน O คือคำว่า ordinance ordinance แปลว่ากฎหมายหรือระเบียบที่จะเอามาบังคับใช้ณที่นี้เราจะเอามาบังคับใช้เกี่ยวกับเรื่องของประชามติ ประชามติจะเกิดขึ้นได้หนึ่งต้องมีส่วนร่วมกับประชาชนสองอำนาจต้องคืนให้กับประชาชนและที่สำคัญครับต้องเกิดความชอบธรรมซึ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นเมื่อเราอยากจะทำจะทำประชามติจะต้องเป็นการคืนอำนาจสูงสุดให้กับประชาชนแต่ทีนี้ ถ้าจะทำแบบ double majority แน่นอนครับเมื่อกี้ท่านสสจุลพงศ์ได้พูดไปชัดเจนแล้วว่ามันเคยมีมาแล้วแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเอาเป็นว่าก่อนจะทำให้เป็นระบบที่เราเรียกครับโอ้ยขออนุญาตใช้คำว่า competitive authoritarian ซึ่งก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าอำนาจนิยมนะครับแบบแบ่งแบบแข่งขันอำนาจนิยมแบบแข่งขันคืออะไรครับคือยึดอำนาจนะครับนะมีการทำประท้วงประท้วงกันยึดอำนาจกันรถถังออกมาเสร็จปุ๊บยึดเสร็จก็มีการทำไมครับให้เลือกตั้งบ้างวิธีการจะทำไมครับชุบตัวให้ดูดีหน่อยก็มีการออกเสียงแบบประชามตินี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรียกว่า vicious cycle หรือวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรามาตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้าแล้วไอ้พรบครับท่านประธานครับพรบที่เกี่ยวกับประชามติมีกับประเทศไทยมาตั้งแต่ปีสอง สี่เก้าสอง สองสี่เก้าสองเนี่ยครับเราได้มีการทำประชามติจริงๆแค่สองครั้งครับคือปีสองสี่ห้าศูนย์โทษทีครับสองห้าห้าศูนย์แล้วก็สองห้าห้าเก้าซึ่งเราเองที่ผ่านมาเดี๋ยวเอกจะเล่าให้ท่านฟังครับว่าเอ๊ะมันสมควรทำแบบไหนกันถ้าจะทำแบบ double majority โอ้ยขอเน้นครับว่าจะเป็นแบบ double majority ควรที่จะทำในลักษณะของ local area หรือเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เล็กๆหรือเป็นลักษณะของเป็นชานเมืองเพื่อให้คนทุกคนได้เข้าร่วมว่าเขาอยากที่จะอ่ะสมมุตินะครับจะทำเขื่อนหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบกับชีวิตและทรัพย์สินของเขาแบบเนี้ย majority double หรือล็อกสองชั้นจะมีประโยชน์มากกว่าแต่ถ้าเกิดทำประชามติเนี่ยครับควรจะเรียกว่าแบบง่ายๆเข้าไว้ก็เลยเป็นโมเดลตัวแรกครับว่า ordinance หรือตัว O เป็นกฎหมายควรจะทำให้ง่ายๆ O ตัวแรกครับต่อมาครับเป็นตัวที่สอง ตัวที่สองคือ N ครับ O N E หนึ่ง ง่ายๆครับ N คืออะไรครับ N คือคำว่าโอ้ยใช้ครับคำว่า nasty ครับ nasty nasty เนี่ยแปลว่าอะไรครับก็ แบบไม่ค่อยตรงไปตรงมาแบบซิกแซกแบบโกงๆเมื่อกี้ท่านท่านท่านจุลพงศ์บอกช่อฉนโอ้ยไม่อยากใช้คำนั้นนะครับมันดูแรงเกินไปแต่เป็นว่าท่าน อยากจะแกล้งหรือเปล่าเอางี้ครับสมมุติประเทศไทย มีคนไปโหวตได้สักสิบคนสมมตินะครับเอาแบบนี้นะครับมีคนโหวตได้สิบคนการทำประชามติตั้งแต่ปี ห้าสิบกับปีห้าเก้าสถิติเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวโอ้ยเล่าให้ฟัง คือห้าสิบกับห้าเก้าสมมุติว่าประเทศไทยมีคนโหวตได้สิบคน สี่คนจะโหวตว่าโอเคฉันชอบ อีกสองคนจะบอกว่าฉันไม่ชอบส่วนอีกสี่คนไม่ไปโหวตแสดงว่าคนไปโหวตจริงๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากับเอาสถิติของทั้งปีห้าสิบและห้าเก้าแสดงว่าสี่คนไม่โหวตสี่คนเห็นด้วยสองคนไม่เห็นด้วยนี่คือโหวตแบบปกติก็ผ่านกันไปถูกไหมครับที่เราห้าเก้าเพิ่งผ่านไปทีนี้ถ้าเกิดเราเอาแบบ double majority เกิดการเป็นแบบลักษณะไม่ตรงไปตรงมาเป็นยังไงครับท่านประธานครับคืออย่างนี้ครับไอ้ฝ่ายสองคนที่บอกไม่เห็นชอบ เขาเขาเขามีในในใจแล้วเฮ้ยถ้าเกิดสมมตินะฉันสองคนไม่เห็นชอบไปรวมกับอีกสี่คนที่ยังไงก็ไม่มาโหวตอาจจะเป็นเพราะสาเหตุใดเราไม่เราไม่ทราบนั้นแสดงว่าสองคนบวกกับสี่คนที่ไม่มาโหวตแสดงว่ารวมเป็นหกคนหกคนนี่เกินกึ่งหนึ่งแสดงว่าไอ้สี่คนที่มาโหวตเพื่อที่จะเห็นชอบเห็นชอบเห็นชอบโหวตให้ตายยังไงก็ไม่ผ่านและนี่คือสถิติจริงๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะคนไทยโหวตได้ประมาณเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าล้านคนสิบหกล้านคนบอกโหวต yes สิบล้านคนบอกโหวต no ที่เหลืออีกประมาณสิบ สิบเจ็ดล้านคนไม่ไปโหวตนี่คือแบ่งที่โอเอเล่าให้ท่านฟังเมื่อกี้นะครับสิบคนนะครับสี่ say yes สองไม่เอา say no ส่วนอีกสี่คนไม่ไปโหวตนี่คือการที่บอกว่าเฮ้ย ล้มประชามติแบบง่ายๆเลยเลยนี่คือเรียกว่าตัว N ของเอ nasty ซุกซนหรือเป็นการคิดไม่ซื่อหรือเปล่านี่นะครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายครับท่านประธานครับ O N E O คือ ordinance แปลว่ากฎหมายที่ควรจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ N nasty ซุกซนมาก ท่านแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า และตัวสุดท้ายครับ คือตัว E E นี่ชัดเจนครับ โอ้ยบอกแล้วครับ การทำประชามติแบบหนึ่งชั้น หรือ single majority คือการระบบการออกเสียงอย่างง่ายงั้น E ของเอก็คือ easy แปลว่าง่าย แล้วก็ effectiveness ประสิทธิภาพเมื่อกี้นี้หลาย ๆ ท่านนะครับ ฝ่ายทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายอเอเองเราก็คุยแล้วว่า เออ เราต้องมาชัดเจนว่ามันต้องให้มันง่าย ๆ การทำประชามติมันต้องชัดเจน มันต้องถามตรงๆ แต่หลาย ๆ ครั้งครับคำถามเอกคราวที่แล้วก็อภิปรายไปแล้วไอ้คำถามพ่วงท่านประธานครับเอกติดใจมากคำถามพ่วงเขาที่แล้วเอกก็พูดไปแล้วรอบหนึ่งคำถามพ่วงของเราจะมีประมาณนี้ครับคำถามพ่วงนะครับคำถามแรกก็คือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคำถามพ่วงนะครับคำถามแรกก็คือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคำที่สองคือเป็นคำถามพ่วง